หลังนี่มีดึงครับ มีดึงเชือกนี่ เชือกตึงเลยนี่ หลังนี่เชือกตึงครับพี่น้อง ถืกบ่ คิดว่า ถืกหยังเนาะ เออ ถืกหยังวะ ปลดกัน ปลดกัน ถืกบ่ คือบ่เห็นหยังวะ เชือกไปทางใดวะเนี่ย คือมันแล่นขึ้นโคกเนาะบัดนี้ โอ้ย ว่าแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ย ถืกอีกแล้ว โอ้ย ว่าแล้วมันคือขึ้นโคกว่ะ ปลามีกระดองอีกแล้ว ว่าแล้วมันคือขึ้นโคกว่ะ คือหลายแท้วะ